สวัสดีครับ บอกกับลุงหนวด channel ครับ แจ้งครับวันนี้ลุงหนวดพามายามกับครับ ยามอีแตบ ใส่แตบไว้หมู่บ้านนี่ เนี่ย พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ สวยงาม นี่หลังหนึ่งครับบ่ถือ ใส่ไว้สี่หาหลังนะครับ พอได้เลาะยามมื้อเช้า บ่ได้เดินทางไกลด้นแล้วครับ ติดภารกิจหลาย ภารกิจหลักของงัวนี่แหละครับ ท่านว่างอยู่ นี่หลังหนึ่ง ใส่แตบ ใส่กับเหล็ก เอาเหยื่อห้ำครับ หลังๆก็บ่ได้ใส่เหยื่อ วางไว้ในคอกมันซื่อๆ บรรยากาศยามมื้อเช้าเอ้ยเย็นดีแฮง อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วครับ นี่หลังหนึ่ง เหลืออยู่ ประมาณสามหลังครับ <coughs> นี่หลังหนึ่ง อ้าวหลังนี่ถือครับ เรียบร้อยครับ นี่เป็นเลนข้างอีกครับเลยครับนี่ครับ มันใหญ่ปานใด เรื่องหลุดๆ เรียบร้อยเดี๋ยวจัดการกันครับ ไปไปเบิ่งกันอีก น่าจะเหลือหลังเดียวครับ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับ ได้แต้มหนึ่งแล้ว เบิ่งมื้อนี้สิได้จักแต้ม ลุ้นหลังสุดท้าย หลังนี้ถือได้สองครับ หลังนี้บ่ถือได้ตัวเดียวครับ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ไงเลยตัวนี้บาทนี่ หนีบข้อพอดีนะครับ หนีบขาหนาครับ เบิ่งมื้อนี้ได้ สองแต้มครับ กับอุปกรณ์เฮา <coughs> หาหลังครับ นี่ครับ ใส่แบบง่ายๆเลยครับ บ่ได้ใส่เหยื่อก็ใส่ได้ครับบ่มีเหยื่อก็ใส่ได้ครับบ่ต้องหาเหยื่อ นี่ ลักษณะมัน เฮ็ด หาเหยียบขึ้นมาง่ายๆครับนี่ ใส่ปั๊บเหยียบปึ๊บถือปั๊บ สองแต้ม แต้มนี้ รุ่นหนูตัวขาวเด้อครับ แต่ติดรุ่นนี้ตัวนี้ก็ใหญ่เติบครับประมาณเจ็ดขีดแปดขีดครับ รุ่นนี้ครับ รุ่นเมเมมัน หาหมูใหญ่ด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวสองแต้มพอได้ปนอยู่ครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ